สวัสดีครับ ผม Bombalay ครับ game ที่คุณกำลังรับชมต่อไปนี้นะครับ ก็คือ game Total War Shogun 2 นะครับ เป็น game วางแผนนะฮะ แล้วเป็น game วางแผนบอกว่าสงครามย้อนยุคนะครับ ซึ่งซีรีส์ในซีรีส์ของ Total War เนี่ย มัน มีหลายภาคเหลือเกิน แต่ที่ผมจะหยิบมานะครับ จะเป็นโชกุน 2 ธรรมดานะครับ ซึ่ง เนื่องจากภาคนี้มันจะมี 2 ภาคเสริมอีก 2 ตัวคือ Rise of Samurai แล้วก็ Fall of Samurai นะฮะ Rise of Samurai จะอยู่เก่าๆหน่อย ส่วน Fall of Samurai จะแนวจะเป็นพวกยุคโตกุกาวะอิเอยาสึนะฮะ พวกโชกุนอิเอยาสึนี่ครองเมืองเรียบร้อยนะครับ แล้วเกิดสงครามนะครับ ซึ่ง โชกุน 2 แคมเปญวันนี้นะครับ จะเป็นในเรื่องของ สงครามเซนโงคุครับ ยุคนนรักษ์ญี่ปุ่นเป็นยุคที่แข่งแย่งชิงดีกันครับผม แล้วมันจะมี Clan หลักๆ หรือตัวหลักๆ ทั้งหลายทั้งแหล่นะครับ มีอยู่ ถ้านับ DLC อย่างฮัตโตริ อิโคอิคิ แล้วก็โอโตโมด้วยอ่ะ ปกติจะมี 9 Clan นะครับ รวมกับอีก 3 Clan ที่เป็น DLC ด้วยเนี่ย จะเป็น 12 Clan นั่นเองนะครับ จะเริ่มแรกเลยคือโชโซคาเบะครับ Master of Land เขาบอกว่าโชโซคาเบะเนี่ยครับ มันจะ ลด การจ้างแล้วก็ค่าประมาณว่า ลดค่าจ้างให้กับพวก unit ที่เป็นธนูนะครับ แล้วก็สามารถจ้างหน่วยธนูระดับสูงได้นะครับ แล้วก็ จะสามารถเพิ่มรายได้จากการทำการเกษตรนะครับผม ซึ่งเอาจริงๆดูจากภูมิประเทศ ของมันเป็นเกาะเล่นง่ายนะครับ ก็แค่ยึด 2-3 จัดการ 2-3 ที่มันก็โอเคแหละ แล้วก็มันเป็นภูมิประเทศที่ศัตรูมันยากจากการบุกมากนะครับผม นะฮะมันก็เลยเล่นง่าย แล้วบวกอย่างหนึ่งคือบวกรายได้จากฟาร์มเราด้วย นะครับทำให้ Clan นี้โอเคในระดับหนึ่ง ในเรื่องของฟาร์มนี่เอง ต่อมาครับ Clan ชิมาสุครับ Clan ชิมาสุมันบอกว่าความสามารถ Master of อะไรสักอย่างเดี๋ยวผมกลับไปอ่านเราแล้วกันนะครับ นั่นก็คือความสามารถมันก็คือลดค่าใช้จ่ายและการจ้างของ ซามูไรดาบนะครับคือคาตาน่าซามูไรนี่เองครับ เพราะว่าตัวเอง Clan นี้เน้นตัวนี้มากนะครับผม แล้วก็ increase loyalty of all general นะครับผม ก็คือการความจงรักภักดีของแม่ทัพจะเพิ่มขึ้นนะครับ และอันเนี้ยมันไม่เหมือนกับมันก็จะต่างจากตรงไหนอะต่างจาก โจโซคือมันสามารถจ้าง คาตาน่าฮีโร่ได้นะครับ แล้วก็โอ้โหมันเหมือนกันเลย แต่และอย่างหนึ่งคือมันสามารถจ้างคาตานะซามูไรได้เช่นกันครับผม พวกซามูไรดาบที่แข็งแกร่งกว่านะอันนี้จะเป็นคาตานะฮีโร่คือเก่งกว่าซามูไรแน่นอนครับผม แล้วก็ดูภูมิประเทศของชิมาสุก็เป็นเกาะเหมือนกันครับ มันง่ายตรงไหนคำตอบคือมันใกล้จุดที่เป็นนี่แหละครับ สังเกตนะครับใกล้จุดที่เป็นทรัพยากรของ ค้าขายต่างชาติด้วยมันก็เลยทำให้มันได้เปรียบมากขึ้นครับผม ต่อไป โฮโจ ตระกูลโฮโจนะครับ เขาบอกว่า Master of Butter ความสามารถมันก็คือปราสาทถูกลง สร้างถูกลงและซ่อมถูกลงโอ้โหเหมาะมากในการขยายการป้องกัน นะครับแล้วก็ลดค่าใช้จ่ายในการจ้างแล้วก็ unit ตีเมืองทั้งหลายอย่างครับอย่างเช่นพวก ไอ้คาตาเพาหรือว่าจะเป็น ไอ้หน่วยระเบิดอะไรอย่างนี้นะครับผม และสุดท้ายนะครับ สามารถสร้างหน่วยตีเมืองขั้นสุดยอดได้ด้วยครับนี่ก็คือโอเคมากเลยครับเหมาะกับการไปตีเมืองกับการป้องกันเมืองนี่เอง โมรินะครับความสามารถของโมริก็คือ Master of the Wave Master of the Wave ก็คือเจ้าแห่งทะเลนี่เองเจ้าแห่งคลื่นนี่แหละ เขาบอกว่า ลดค่าใช้จ่ายและการจ้างเรือทุกชนิดนะครับ แล้วก็เพิ่มระยะการเดินเรือให้มากกว่า Clan ชาวบ้านนะฮะแล้วก็ สามารถสร้างเรือ ที่สุดยอดได้นะครับสามารถสร้างเรือสุดยอดขั้นสุดยอดได้เลยครับ คือมันเหมาะกับการไปสำรวจทางทะเลมากแล้วก็ โมริก็ขึ้นชื่อแล้วเนาะ ว่าในประวัติศาสตร์ของเขาอ่ะขึ้นอยู่กับการค้าขายทางทะเลและการรบกันทางทะเลที่สุดยอดมากนะครับเคยมีศึกกับโอดะ ด้วยนะฮะ แต่ไปตะเกียบออกมาเลยกว่าแต่ว่าก็ดูพื้นที่แล้วมันก็น่าจะสามารถครองข้างหน้าได้นะครับแต่ก็ต้องรับศึกตีขนาบจากไอ้เกาะนี้ก็ตรงนู้นด้วย ต่อไป ตระกูลของจอมันฟ้าครับตระกูลโอดะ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  ตระกูลโอดะนะครับเป็นเจ้าแห่งชาวบ้านนะครับ Master of Personality นะครับ ความสามารถมันก็คือเพิ่มกำลังใจกับพวกหน่วยอาชิการุนะก็คือพวกซามูไรชาวนาหรือพวกหน่วยชาวนานี่แหละครับ แล้วก็ลดค่าจ้างและลดค่าจ้างแล้วก็การสร้างพวก หน่วยชาวนา อาชิการุลงนะครับผมซึ่งตามประวัติศาสตร์เนี่ยโอดะมันจะใช้พวกนี้แหละในการรบมันเน้นจำนวนนะครับแต่ดูพื้นที่เนี่ยสิ โอวาริก็โอวาริครับโดนตบกันละนาวครับ ข้างบนก็มีไซโต้ข้างๆก็พวกโตกุกาวะแต่ก็ดีก็ยังมี ชิตาราเบะอะไรสักอย่างยังไม่ได้ มาอะไรได้แต่ว่าเสี่ยงเหมือนกันตรงนี้ นะครับ ต่อไป ตระกูลดาเตะ เจ้าแห่งสงครามนะครับเขาบอกว่าเพิ่มค่าการปะทะนะเพิ่มค่าการปะทะใน ทุกตัวเลยครับแม่งคือเวลาปะทะกับศัตรูตรงๆอ่ะไอ้ Clan นี้จะได้เปรียบมากนะครับแล้วก็ ลดค่าใช้จ่ายและการจ้างโนตาชิซามูไรนะครับ โนตาจิซามูไรคืออะไรก็คือ หน่วยไอ้ซามูไรถือดาบสองมือถือดาบยาวกว่าเอาง่ายคือยาวกว่าคาตาน่าเอาง่ายๆแล้วหน่วยนี้เคยใช้มันก็ดีด้วย นะครับแล้วต่อไปก็คือ สามารถจ้างโนตาจิซามูไรในระดับสูงได้นะครับ ก็และแต่ว่าดูจากตรงเนี้ยก็พอๆกับไอ้สอง Clan แรกเลยแหละ พอกับสอง Clan แรกเลยนะครับเพราะว่ามันจะมีเหล็กข้างบนแล้วก็ข้างล่างเราตีข้างล่างตีลงล่างได้เลยนะฮะก็อยู่ในระดับที่โอเคหน่อย ต่อไปครับตระกูลทาเคดะครับ เจ้าแห่งม้าครับ ก็ตามประวัติศาสตร์ของเขาครับไอ้นี่ถนัดทาเคดะถนัดม้ามากนะครับ ความสามารถมันก็คือเพิ่มขวัญกำลังใจให้กับหน่วยม้านะครับทุกหน่วยเลยแล้วก็ลดการจ้างและลดการสร้างแล้วก็การจ้างให้กับ หน่วยทหารม้าทุกหน่วยนะครับแล้วก็สามารถจ้างทหารม้าขั้นสูงได้นะครับแต่ดูพื้นที่นี่สิกระนาบเลยข้างบนก็มีนู่น ตระกูลเล็กตระกูลน้อยถ้าไปติดข้างบนก็จะติดอุเอซึกิอุเอซึงิอีกนะครับข้างล่างก็แต่ข้างล่างก็ดีข้างล่างเป็นเราเป็นพันธมิตรก็ตึก ไอ้พวก อิมากาวะนะฮะก็ดูโอเคในระดับหนึ่งเลยทีเดียว นะครับ ต่อไปครับตัวกุกาวะครับ ตัวกุกาวะบอกความสามารถของตัวกุกาวะมีดังนี้ครับผม ก็คือลดการจ้างและก็ค่าบำรุงรักษาให้กับ ฮิโชนินจานะครับก็คือนินจาหน่วยรบนี่แหละ เพิ่มโบนัสในการสัมพันธไมตรีครับ คือถือว่าตระกูลนี้โอเคมากเลยเรื่องสัมพันธไมตรีทั้งหลายสามารถสร้างคิโจนินจาขั้นสูงได้ครับ ก็โอเคมากครับ ระดับนี้แล้วก็มีโอกาสสำเร็จ 2% ถ้าใช้มัตสึเกะ action เราถามว่ามัตสึเกะ action คืออะไร มัตสึเกะ action ก็คือ ต้องถามมัตสึเกะก่อนมัตสึเกะก็คือตำรวจ เอาง่ายๆคือผู้เฝ้าประตูอะไรบางอย่างนี่แหละมันก็ทำให้มันโอเคมาก แล้วมันสามารถเฝ้าเรือเพื่อสามารถเพิ่มภาษีได้ด้วยนะครับเดี๋ยวจะพูดกันทีหลังในเรื่องแผนที่ อุเอซึกิ อุเอซึงิก็ได้แล้วแต่คนจะเรียก เขาบอกว่าความสามารถของอุเอซึงิก็คือ ลดการจ้างแล้วก็ค่าบำรุงรักษาให้กับพวกนักรบพระนักรบนะฮะ ก็ตามหลักแล้วอ่ะอุเอซึกิเกนชินน่ะเคยเป็นนักบวชมาก่อนนะครับแล้วเข้ามาในการ์ตูนเนี่ยอะไรของมันนี่แหละเดี๋ยวค่อยเล่าประวัติทีหลังก็ได้ แล้วก็ สามารถ อะไรนะสามารถ จ้างสุดยอดพระนักรบออกมาได้ครับผม แล้วก็เพิ่มกำไรในการค้าขายครับและ เพิ่มความสำเร็จ 2% ให้กับการกระทำของพระนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็โอเคมากเลยทีเดียว นะฮะแต่ว่าดูจาก Clan อันเนี้ยมันก็อยู่ข้างบนก็จริงครับแต่ต้องไปรับศึกกันนี้แล้วก็อาจจะต้องไปรับศึกกับทาเคดะโดยถ้าเราไม่อยู่ไทยขนาดตั้งแต่ตอนนี้แต่อย่าลืมนะว่า อิโคอิคิครับ ไอเนี่ยตัวแสบครับตัวแสบในเรื่องการพระศาสนานี่เองครับ ต่อไปครับจะเป็นตระกูลนินจาครับ ฮัตโตริครับ เจ้าแห่งความมืดครับผม มันบอกว่าฮัตโตริสามารถ ไอพวกอะไรน่ะไอพวกฮัตโตริหน่วยพวกนินจาฮัตโตริไออะไรนะกองทัพของพวกตระกูลฮัตโตริสามารถมันก็ฝึกแบบคิโชนินจานะฮะก็คือสามารถฝึกซ่อนตัวได้เดี๋ยวมันไปดูใน unit แล้วกัน นะครับแล้วก็ ฮัตโตริสามารถซ่อนตัวได้ในระหว่างตอนต่อสู้ครับผม แล้วก็มีโอกาส 2% เพิ่มความสำเร็จให้กับนินจา 2% ครับ แต่ดูตรงกลางแล้วนะครับก็คือสามารถผูกมิตรได้หลายหลายหลาย Clan นะฮะแต่ก็ต้องระวังด้วยระวังงานถูกหักหลังให้ดีๆนะครับ ต่อไปครับอิโคอิคิครับ เจ้าแห่งศรัทธานะฮะเป็นศาสนากันเลยทีเดียวนะครับ สามารถสร้าง อาชิการุขนาดใหญ่ได้แต่อาชิการุแบบนี้มันจะ อ่อนแอลงแต่พลังความกำลังใจมันจะสูงนะครับศรัทธากันเลยทีเดียว นะครับแล้วก็แม่ทัพเรา สามารถเผยแพร่ศาสนา ไอ้พวกลัทธิอิโคได้นะครับแต่ อย่าลืมนะว่าอิโคอิคิ จ้างมัตสึเกะไม่ได้นะฮะแต่ อิโคอิคินั้นสามารถสร้าง superior มา สามารถสร้างพระนรกขั้นสูงได้นะฮะ ก็ติดทะเลอยู่ดีครับแต่ต้องระวังอย่างเดียวคืออุเอซึกิครับ ระวังหลาย clan ด้วยเพราะมันจะหมั่นไส้เอาเรื่องเผยแพร่ศาสนาแหละ และมาถึง clan สุดท้ายของ DLC ครับ clan นี้น่าหมั่นไส้ที่สุดครับ โอโตโมครับผม โอโตโมนะฮะมันมีความสามารถในเรื่องพวกปืนอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งโอโตโมอะครับความสามารถก็คือ ลดค่าใช้จ่าย ในเรื่องของ ลดค่าใช้จ่ายของหน่วยปืนลงนะครับ แล้วก็ลดการใช้จ่ายของไอ้พวกการกระทำของพวกมิชชันนารีนะฮะ แล้วก็ Import Matlock ไวกว่าชาวบ้านนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือการแพร่ศาสนาก็แพร่ไวมากขึ้นนะครับอยู่บนเกาะครับคล้ายๆกับ ชิมาสุนะฮะแต่มันน่ากวนมันจะกวนอยู่อย่างหนึ่ง รู้ไหมคือกวนเรื่องอะไร รู้ไหมว่ากวนเรื่องอะไรครับ เป็นคริสต์ ในประวัติศาสตร์คือโอโตโมนับถือคริสต์ นะฮะแล้วจะโดน clan อื่นเขาหมั่นไส้เอาเลยอย่างนี้ นะครับผม ก็จบกันไปนะครับสำหรับการ แนะนำ clan ใน Total War 2 Total War Shogun 2 นะครับ แล้ว อันเนี้ยเราขอพักไว้ก่อนดีกว่าครับ เราคิดว่า part หน้าเราจะ มาเล่น clan ไหน clan แรกนะครับก็มาดูกันเลยว่า clan แรกที่เราผมจะเล่นน่ะคืออะไร นะฮะ แต่อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์และก็ถ้าอยากติดตามผมกด Subscribe ข้างบนนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมครับ <laughs> นี่แหละครับ วันนี้ก็ผมขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ